สวัสดีครับ พบกับผมในโมดูลที่ 7 ครับ โมดูลนี้นะครับ ผมจะพูดถึงการออกจากกลุ่มนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับผม สมมตินะครับ ให้ท่านใส่ username ใส่ password นะครับ แล้วก็มาที่ group setting นะครับ มาที่ remove group ตรงนี้นะครับ กดไปที่ choose file นะครับ ผมต้องการออกจากกลุ่มรถยนต์แล้วกันนะครับ Campaing รถยนต์ของผม ผมต้องการจะออกเพราะว่า ID ผมเต็มแล้วนะครับผม ก็ read and or write mode นะครับ ท่านจะต้องเลือกนะครับ อย่างนี้ครับผม โหมดนะครับจะมี only read only write not confirm นะครับ จะเป็น R R W P แล้วก็ R W นะครับ อันนี้เท่ากับ only read นะครับ อันนี้เท่ากับ not confirm นะครับ confirm นะครับ อันนี้นะครับเท่ากับ only write นะครับ คืออย่างนี้ครับ ถ้าสมมตินะครับ ท่านเลือกในส่วนของ all นะครับ กลุ่มของ ถ้าท่านเลือกในส่วนของ all นะครับ กลุ่มของสถาปัตย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น B จะเป็น R นะครับ จะเป็น RW นะครับ อันนี้คือจะกดออกทั้งหมดนะครับ แต่ท่านเลือกในส่วนของ R อย่างเดียวนะครับ ก็คือเขาก็จะหาเฉพาะ R นะครับ แล้วก็จะกดออกเฉพาะ R นะครับ ถ้าท่านเลือกในส่วนของ only write นะครับ ก็จะออกในส่วนของกลุ่มที่เป็น R อย่างเดียวนะครับ not confirm ก็คือถ้าเป็น B นะครับ ก็จะออกนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเลือกก็คืออยากจะออกก็ออกทั้งกลุ่มนะครับ ก็กด all all ไม่ว่าจะเป็น R B หรือว่า R W นะครับ จะออกทั้งหมดนะครับ ก็กด run ได้เลยนะครับผมท่านสามารถจะดึงในส่วนหน้าต่างเนี่ยครับลงมาได้นะครับ ดึงดูนะครับว่าตอนนี้มันกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้กำลัง loading group อยู่นะครับ นี่ครับ remove group นะครับ remove group นะครับ คือกลุ่มที่ถูก ดึงออกไปนะครับ มีทั้งหมด 2 กลุ่มนะครับ อันนี้มันจะ leave กลุ่มเองนะครับ อันไหนที่เป็น cancel มันก็จะกดออกนะครับผม ท่านก็สามารถจะเอา ID นี้นะครับ ไปทำในกลุ่มอื่นได้นะครับ สมมุติกลุ่มนี้มัน โพสต์ไปแล้วยังไม่มีลูกค้านะครับ คุณก็ออกกลุ่มจากกลุ่มนี้แล้วก็ไปเข้ากลุ่มอื่นนะครับ อาจจะเป็นกลุ่มช่างกล กลุ่ม กรุงเทพ กลุ่มโรงพยาบาลอะไรแล้วแต่ท่านจะขายสินค้าใครนะครับ ต้องลองคิดมาดูนะครับว่าสินค้าของคุณนะครับ ขายเกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วลองคิดมาดีๆนะครับ ว่าสินค้าของคุณนั้น เป็นที่ต้องการของตลาดหรือเปล่านะครับ แล้วไปจอยในกลุ่มไหนที่เขาจะซื้อนะครับ เขามีอำนาจในการตัดสินใจซื้อค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าท่านหากลุ่มได้ดีนะครับ ผมเคยขายนะครับ ก็คือขาย เกี่ยวกับของเล่นนะครับ กลุ่มที่ผมไปจอยเนี่ยนะครับ ผมใช้ keyword คือ ผมไปจอยในกลุ่มของ คนที่ของโบราณนะครับ ชอบของโบราณนะครับ รถโบราณหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ คือกลุ่มพวกนี้เขาชอบของเล่นนะครับ ผมโพสต์ไปแป๊บเดียวนะครับ มีขายได้เลยครับ ซึ่งมัน คือสมมติ ท่าน ใช้โปรแกรมแล้วขายไม่ได้ ผมแนะนำให้เลือก segment ให้ถูกนะครับ ให้เลือกกลุ่ม ให้ถูกนะครับ ก็คือให้ใส่ keyword ตรงนี้นะครับ ให้ถูกนะครับ เกี่ยวกับสินค้าและบริการของท่านนะครับ ตอนนี้นะครับกลุ่มก็ออกไปทั้งหมด 21 กลุ่มนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกับผมในโมดูลที่ 8 นะครับ โมดูลของ Schedule Post นะครับ จะเป็นโมดูลสุดท้ายนะครับ ในการโพสต์นะครับ ก็คือท่านสามารถจะตั้งเวลาในการโพสต์ได้นะครับ ขอบคุณครับ